คำว่ารำคาญ ในภาษาจีนพูดว่า ฝาน ฝาน คำนี้เป็นได้ทั้งคำคุณศัพท์ที่แสดงความรู้สึก รำคาญ และหากเป็นคำกริยาจะมีความหมายแปลว่าทำให้รำคาญ รบกวน ไปดูตัวอย่างการใช้คำว่า ฝานกันค่ะ不要烦我不要烦我不要烦我อย่ารบกวนฉัน อย่าทำให้ฉันรำคาญ คำว่าปู่เย่าแปลว่า อย่า ไม่ต้อง ในประโยคนี้เราจะใช้คำว่า เปีย ที่แปลว่า อย่า แทนได้เหมือนกันนะคะ เปียฝานวออย่าทำให้ฉันรำคาญ hao 烦啊 hao 烦啊 hao 烦啊 น่ารำคาญมาก有什么好烦的有什么好烦的有什么好烦的มีอะไรน่ารำคาญขนาดนั้น这个噪音烦我这个噪音烦我这个噪音烦我เสียงรบกวนนี้ทำให้ฉันรำคาญ คำว่าเจ้ายิน คำนี้แปลว่าเสียงรบกวนนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเสียงอะไรที่ทำให้รู้สึกรำคาญนะคะ เช่น เสียงรถบนถนน เสียงกัดฟัน หรือว่าเสียงกรน ก็สามารถใช้คำว่าเจ้ายินได้ทั้งนั้นค่ะ这个噪音烦我เสียงนี้รบกวนฉัน หรือเสียงรบกวนนี้ทำให้ฉันรำคาญ และมีอีกคำที่ใช้คำว่าฝานด้วยนะคะ ก็คือคำว่าหมาฝัน หมาฝัน คำนี้มีความหมายแปลว่า รบกวน ลำบาก เดือดร้อน สังเกตการออกเสียงคำว่าฝานนะคะ เมื่อใช้คำว่าหมาฝัน คำว่าฝานจะเป็นเสียงสั้นค่ะ จะออกเสียงเป็นฝัน หรือบางคนจะได้ยินเป็นฝัน หมาฝัน ประมาณนี้ค่ะ ตัวอย่างการใช้นะคะ我在有麻烦我在有麻烦我在有麻烦ฉันกำลังมีปัญหา ฉันกำลังเดือดร้อน และคำว่า 麻烦 ก็มักใช้ในประโยคขอความช่วยเหลือนะคะ เช่นประโยคนี้ค่ะ 麻烦你帮我找一下麻烦你帮我找一下麻烦你帮我找一下รบกวนคุณช่วยฉันหาหน่อย เวลาที่หาของไม่เจอนะคะ หรือว่าต้องการหาอะไรก็ตาม ต้องการให้คนอื่นช่วยหา ก็สามารถใช้ประโยคนี้ได้ค่ะ และยังใช้ในประโยคขอบคุณได้ด้วยค่ะ麻烦你了麻烦你了麻烦你了รบกวนคุณแล้ว คำนี้ก็จะคล้ายๆกับคำว่า打扰你了ที่แปลว่ารบกวนคุณแล้ว หรือว่าแปลว่า辛苦了รบกวนคุณแล้ว คุณลำบากแล้ว นั่นเองค่ะ